ที่ใส่กระดาษทิชชู่แบบนี้ทำง่ายๆเองเลยนะคะ จะง่ายขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ วันนี้พี่อ้อมก็จะใช้เป็นหลอดที่สามารถงอได้แบบนี้นะคะนี่ค่ะ เพื่อทำเป็นมุมค่ะหนึ่งชั้นเราจะใช้หลอดทั้งหมดสี่ชิ้นแบบนี้นะคะ และตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ เราจะตัดออกมาเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นฐานค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำหลอดกันเลยนะคะนี่ค่ะอันดับแรกนะคะ เราก็จะทำการตัดหลอดให้มีความยาวเท่ากันนะคะ ทั้งสองฝั่งแบบนี้นะคะ วิธีการง่ายมากเลยค่ะนี่นะคะ เราก็จะวัดแบบนี้เลย ให้ฝั่งซ้ายขวามีความยาวเท่ากันนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะตัดออกมาแบบนี้เลย นี่ค่ะ ให้ส่วนที่หยักๆนะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะตัดให้ทั้งสองฝั่งมีความยาวเท่ากัน นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวาจะต้องมีความยาวเท่ากันนะคะ เพื่อที่เราจะทำการดัดโค้งแบบนี้ค่ะ นี่นะคะหนึ่งชั้นเราจะใช้ทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็ทำการประกอบเข้าไปด้วยกันแบบนี้เลยนะคะพี่อมจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ เมื่อเราพับหลอดเขาก็จะยับลงไปแบบนี้นะคะ ดังนั้นเราก็หมุนเข้ามาด้านในค่ะ นี่นะคะ ต่อเข้ากันแบบนี้เลย ส่วนนี้เราก็พับเข้ามาแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็นำหลอดสีอื่นนะคะ มาประกอบเข้าไปด้วยกันเลยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ฝั่งนี้จะยับนะคะ เราก็หมุนเข้าไปด้านในแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็พับหลอดให้เป็นมุมแบบนี้เลย นี่นะคะ วันนี้พี่อมก็จะใช้หลอดหลากหลายสีเลยนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ นี่นะคะ ต่อกันเข้าไปแบบนี้เลย แล้วพับให้เป็นมุมแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย เราก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะทำแบบนี้ทั้งหมด สิบสอง อันนะคะ นี่ค่ะ พี่อมก็ได้ทำเตรียมไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้กับ สิบสอง ชิ้นแบบนี้เลย แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะนำหลอดตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ มาประกอบเข้ากับฟิวเจอร์บอร์ดที่เราตัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ความกว้างนะคะ เราจะตัดให้กว้างกว่าหลอดนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวพี่อ้อมก็จะทากาวไปที่มุมแบบนี้นะคะ เพื่อติดเข้าไปกับฟิวเจอร์บอร์ดค่ะ นี่ค่ะ เราก็แต้มกาวไปที่มุมแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ชั้นแรกเราก็จะป้ายไปหลายๆจุดแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เราก็จะยึดติดกับฟิวเจอร์บอร์ดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ติดลงไปแบบนี้เลย นี่นะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทากาวไปที่มุมแบบนี้ค่ะ เพื่อติดชั้นต่อไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ทำการติดชั้นต่อไปได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่อ้อมจะติดจนครบ สิบสอง ชั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้พี่อ้อมก็ติดชั้นสุดท้ายเข้าไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่อ้อมจะรอจนกว่ากาวจะแห้งสนิทเลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้กาวก็แห้งสนิทดีแล้วนะคะ เราก็จะได้กับกล่องกระดาษทิชชู่จากหลอดสวยๆแบบนี้เลย ส่วนวิธีการใส่นะคะ เราจะดึงแกนกลางออกก่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระดาษทิชชู่แบบม้วนค่ะ นี่นะคะ เราก็จะดึงแกนกลางออกแบบนี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อย เราก็ดึงด้านในเตรียมใช้งานไว้เลยค่ะ แล้วเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลย นี่นะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ค่ะ เราก็จะได้กับกล่องกระดาษทิชชู่สวยๆจากหลอดแล้วนะคะ นี่ค่ะ วิธีการทำง่ายมากเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมเห็นว่ามีประโยชน์พี่อ้อมก็ฝากแชร์ด้วยนะคะ มาดูกันว่าวิดีโอหน้าพี่อ้อมจะมาพร้อมกับไอเดียดีๆอะไรอีกนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ